อะไรครับ <laughs> มาถึงยังไม่ทันจะเตรียมกันเลย <laughs> อ้าวมาแล้วคัน Airgear Top Snakehead รุ่น Mix เอ็ม ไอ เอ็กซ์ นะฮะ
นี่ก็มาโด
โอ้ ของนั้นนิกอามาโดมีลายเซ็นด้วย โอ้มีลายเซ็นด้วย นี่ลายเซ็นจริงป่ะ ลายเซ็นจริงป่ะ นี่นะนิกอามาโด Top Snakehead รุ่น เอ็ม ไอ เอ็กซ์ Mix Airgear อ่าพอดีลูกค้าโทรมาครับ <laughs> ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะ คัน Airgear Top Snakehead รุ่น Mix ดีกว่านะ เอาง่ายๆนะ
มิกซ์
Mix ความยาวอยู่ที่ หก ฟุต
แปด
แปด เป็นคัน bait หรือ spin
พันเบครับ
คัน bait weight เท่าไหร่
น่าจะหกสิบห้าครับ
หกสิบห้า หกสิบห้า เป็นเล่นช่อนกระสูบกระพง นะ อ่อนๆ โอ้โห คันเรียวสวยมาก เป็นด้ามก๊อกท่อนเดียว
นะครับ
สวยนะ
ใช้ไว้หกสิบห้าครับ
อ่าหกสิบห้า เวทหกสิบห้า เดี๋ยวไปที่ไฟดีกว่าคุณไม้ จะได้เห็นแบบรูปชัดๆเลย ซองก็เห็นแล้วมีลายเซ็นนะนิกอามาโดเข้ามาด้วย
อีกอย่างหนึ่งที่มันจะดีสำหรับคันเล็กตัวเต็ม
อ๋อเคไก
ไคฟูจิครับไคฟูจิเอาข้างในครับ
ไกฟูจิ Alconite ring ด้านใน Alconite ring คือแหวนด้านในนะ
ดาวเวนนาครับ
แหวนด้านในเป็น Alconite แล้วก็เป็นไกด์อะไรเคไก
ครับ
นะฮะ
ไกครับ
เออ ไกด์ฟูจิด้วย
เบามากเลยนะ
เบามาก ขอลองจับดิ
เบาเบา
เอามีมีไม่ถึงร้อยกรัมมาอ่าเนี่ย ขีดนิด ๆ นะ เบาเบาเบาจริง ปลายเรียว คือเนื้อ blank สวยมากอ่ะ คือจากใหญ่ไล่เป็นเล็กเลย ปลายนี่เกือบเป็น micro guide เลยนะน่ะ
ครับ
นะ
การ Fast action
เออ เป็น fast fast action เนื้อ blank นะ ขอมายืนด้านนี้ดีกว่า อ่ะ มาดูครับ receipt ตัวนี้เขียนอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นลายเซ็นนะนิกเลย เอาเอาเอาวางอย่างนี้ดีกว่า ลายเซ็นนั้นนี่ครับ มาดูด้ามก๊อก อันนี้เขาปัด shape เลยนะเนี่ย
ครับ
shape เว้านะฮะ ตัวนี้ shape เว้านะ เดินอะไรแหวนทอง
เงินทองครับ
มาดูตูดคันที่มีไหมโอ้โห งานเขาดีจริง Airgear Airgear super strong high grade นะฮะ เป็นคาร์บอนอะไรอะ Engineering นะฮะ ดูสิก๊อกสวย อันนี้เขาหุ้มพลาสติกมานะ
ใช่ครับ
ใครต้องการที่จะเอาไปเคลือบ เดี๋ยวทางเราสั่งน้ำยามาละ เดี๋ยวเราเอาน้ำยามาขายด้วย รอสินค้าเข้า ตอนนี้ของกำลังนำเข้าเข้ามาครับ ขอดูไกด์อีกที รีซีท สวยไหม หมุนดิ คุณไม้ หมุนหมุน ช้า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 ๆ เต็มนิ้วดีนะ รู้สึกไกด์นี่เต็มนิ้วมากเลยนะ อ่า งานโอเค งานสวย มาดูตรงนี้ อ่า หกฟุตแปด cast หรือว่า cast
Cast
casting
casting casting
one section fast action ลายอยู่ที่หกขีดสิบห้า ตัวนี้มี bait อย่างเดียวนะฮะ
เบสอย่างเดียวครับ
bait อย่างเดียวนะฮะ มาดู ตรงนี้โลโก้ Air Gear ออกเป็นสีทองเลย รุ่น Top Snakehead Mix นะฮะ นี่ลายเซ็นเขาเยอะมากเลยตั้งแต่ตัวตัว receipt เลยนะ เฮ้ย ตัวนี้มันมันอ๋อ receipt นะ
ใช่
ตามมาด้วยนี่ครับนำเข้าโดย Alconite Ring นะฮะ ไกด์เคไกด์นะฮะ มาดูไกด์ครับ ต่อฟูจิแน่นอนครับ โอ้โห กล้องชัดมาก สปอนเซอร์ก็ไม่มี หน้าจอก็แตก ฟูจินะครับ Arcanite Ring โอ้เครื่องน้ำยาสวยมากเลย อ่ะ ไปกันต่อทั้งหมดมีไกด์คุณไหม
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกายครับ
สิบไกด์ ถือว่าดี ในสงสัยลื่นปลื้ด เวทหกสิบห้า เวทหกสิบห้าเป็นยังไง
ปลาช่อนสวย
ปลาช่อนกำลังสวย ปลาช่อนกำลังสวย เดี๋ยวนะดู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  ปลายนี่ฟูจิไหมเนี่ย ฟูจิหมดเลย
มาเลย
โอ้ ค่อยๆงัด ไปไป อืม ตึงเลย โอ้ปลายสวยมาก คือที่บอกว่า fast action คือมันจะลงอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า นี่ครับ ท่อนปลายนะ ปลายลงแปลว่าเขาเน้นในเรื่องของการดีดเหยื่อส่งเหยื่อนะฮะ ส่วนไปถึงกลางคันนี่เขาจะเน้นในเรื่องของ power lift คัน การยกปลา เด้งๆเลยไหม รู้สึกว่าตึงปึงปังมากเลยตัวนี้นะ อ่ะ มากี่รุ่น มากี่เวท อ๋อ รุ่นเดียว
เดียว มีไว้เดียวครับรุ่นนี้ไว้เดียวครับ
รุ่นเดียว เวทเดียวนะฮะ กับคัน Airgear Top Snakehead ฟืบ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 ชัดไหม Airgear Top Snakehead ครับ ตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคุณไม้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อไม่มีละ ราคา
อยู่ที่พันเจ็ด
อ๋อไม่มี ราคาก็ไม่มี
ราคาไม่มี
<laughs> อ่ะจบจบกันด้วย นี่ Airgear Top Snakehead รุ่น Mix นะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ใครสนใจก็สอบถามหรือว่าสั่งซื้อมาได้ที่เพจร้านข้ามขอบ หรือว่าสนใจสั่งซื้อเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้สอบถามเข้ามาได้นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ค่าจัดส่ง EMS ใส่ท่อ PVC ให้นะฮะ ตัวนี้อีก สองร้อย บาทนะฮะ ก็รวมกันเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย หรือลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในเชียงใหม่ก็เข้ามารับที่หน้าร้านเองได้เลย ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลดได้อีกไหมถ้ามารับเอง
ครับไปต้องมาต้องมาไม่รถมา
อ๋อได้อีกนิดหน่อย เออ สั่งซื้อทางผม ผมก็ลดให้อีกนิดหน่อย <laughs> เอาละ มาจบเพียงเท่านี้ วันนี้ก็คลิปสั้นๆ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันมาแค่รุ่นเดียว เวทเดียวนะฮะ คันเบา บอกเลยว่าคันเบามาก ลองมาจับ ลองมาดูนะ ลองมาเด้งๆคันดูอย่างนี้ ชอบไหม ชอบไหม หกขีดสิบห้า Top Snakehead รุ่น Mix นะฮะ ไปละ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนะ Airgear Top Snakehead รุ่น Mix กับลายเซ็นนันนิกอาร์มาโด นี่ สวยๆ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตามสวยงาม